สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะฮะผม แอดดี้ AUDIONICE นะครับเราอยากจะมาแนะนำนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เล่นง่ายมินิมอลแล้วก็สะดวกสบายนะครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่าหลาย ๆ ท่านก็กำลังมองหาตัวที่กระทัดรัดขนาดกำลังพอดี แล้วก็ตัวเดียวครบจบไม่ว่าจะเป็นการเล่น Streaming Music นะครับมี DAC ในตัวมี Amplifier ในตัว ซึ่งวันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆของผมนั้นนะครับ วันนี้จะนำเสนอตัวแบรนด์ที่มีชื่อว่า Primare ครับผมนะฮะก่อนอื่นนะครับมารู้จักกับแบรนด์ Primare นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเขาวาง branding นะครับของเขาไว้ในระดับแบบ High End นะครับผมนะฮะแต่ว่าเขาก็มีวัตถุประสงค์ในการที่ออกแบบให้มันมินิมอลเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ดูเรียบหรูดูดีนะครับผมเรียกว่าใช้งานเหมาะกับทุกพื้นที่ที่คุณอยากจะไปใช้ภายในบ้านนะครับผมนะครับ ตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าของผมนะครับ นั่นคือ Primare นะครับผมเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ นั่นคือ Primare I สิบห้า Prisma Mark ทู ครับ นี่เป็นรุ่นล่าสุดของเขาเลยนะครับ ต้องบอกว่าแค่รุ่นนี้คุณก็จะได้สัมผัสเสียงจากแบรนด์ที่มาจากสแกนดิเนเวียนะครับหรือว่าประเทศสวีเดนนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Primare นะครับเท้าความนิดหนึ่งเขาก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับโดยคุณโบคริสเตนเซนครับผมนะฮะเขานะครับผมเรียกว่าออกแบบเลยนะครับ เพื่อที่จะเน้นระบบฟังเพลงแบบ Two Channel ล้วนๆเลยนะครับ เพื่อให้เสียงในอุดมคตินะครับมีความเป็นธรรมชาติสูง ซึ่งแนวสไตล์ของ Primare นั้นนะครับจะออกไปทางธรรมชาตินะครับ และก็ Live Music ดนตรีจริงๆ เน้นความเป็นดนตรีนะครับ อารมณ์ของเพลง อารมณ์ของดนตรีให้มีความสมจริง และมีความเป็นอนาล็อกสูงด้วยนะครับ นั่นคือเสน่ห์ของ Primare นะครับ เท่าที่ผมได้สัมผัสกับรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าใครที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วตามงานเครื่องเสียงนะครับ ในเมืองไทยที่เคยไปแสดงโชว์ ก็สามารถ แอมป์ตัวเดียวก็สามารถขับลำโพงคู่เลยเป็นล้านได้เหมือนกัน หลายคนก็ทึ่งนะครับว่าตัวนี้ทำไมถึงดีอย่างนั้นแน่นอนนะครับสำหรับแบรนด์อของ สวีเดนนี่นะครับผมหลายๆคนถ้านึกง่ายๆเลยครับ เมืองของเขาเนี่ยนะครับ เมืองสแกนดิเนเวียเนี่ย หลายคนจะคุ้นเคยกับค่ายเพลงนะครับที่มีชื่อว่า Opus สาม นะฮะ Opus นั่นคือค่ายเพลงที่เอาไว้ทดสอบระบบเสียงแบบ Audiophile นะครับเป็นแนวแบบ High End นั่นเองนะครับ ดังนั้นเสียงของเขานะครับ ในประเทศสวีเดนนั้นนะบอกเลยนะครับว่าเขาจะมีความค่อนข้างกระชับ ฉับไว ชัดเจน เคลียร์ นี่คือเสน่ห์ของ Primare เลย เอานะฮะ และรุ่นนี้ครับรุ่นใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่น Primare I สิบห้า Prisma Mark ทู นะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้นะครับนะฮะก็ได้รับรางวัลมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลจาก อี เอส เอ Award นะครับ Hi-Fi Choice Recommend นะครับหรือ เอ วี Forum รวมไปถึงนะครับผม Recommend จากนักรีวิวระดับโลกอีกมากมาย แล้วก็ได้รับรางวัล Ear ด้วยนะครับ เป็น Ear Best Buy ถือว่าเป็นสินค้าที่นักเล่นเครื่องเสียงทั่วโลกให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ และขายดีมากๆ รวมไปถึงนิตยสารของ Audio Grade ด้วยและอื่นๆนะครับที่ recommend กับตัวนี้ ใครมีโอกาสน่าจะ มีโอกาสทดลองฟังกันสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือเป็น All in one ที่เรียกว่าตอบโจทย์นะครับ เรามาดูฟีเจอร์กันนิดนึงนะครับผม นะฮะสำหรับตัวนี้เขารองรับนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Roon Ready และ AirPlay ทู นะครับ รวมไปถึง Chromecast ที่ built in มาในตัว และก็มี Bluetooth ด้วย แต่แน่นอนครับ ถ้าใครต้องการ Quality สูงนะครับ ก็ใช้สายแลนตรงเข้ากับเขาเลยนะครับ หรือเล่นอย่างน้อยก็เป็นระบบ Wi-Fi ตัวนี้รองรับหมดเลยนะครับ โดยนะครับ DAC ของเขานะครับ จะมีความละเอียดสูงที่ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ที่ ดี เอส ดี สองห้าหก ครับ ต้องบอกว่ามีความละเอียดสูงจริง ๆ นะครับผม สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ก็รองรับไม่ว่าจะเป็น อาร์ ซี เอ นะครับ หรือว่าจะเป็น Coaxial นะครับ Optical ยู เอส บี เอ นะครับผมก็รองรับการเล่นแบบต้องบอกว่าครอบคลุมนะครับในทุกๆรูปแบบนะครับสำหรับสตรีมเมอร์ของ Primare I สิบห้า Prisma Mark ทู ตัวนี้ก็ยังมี Remote Control นะครับนะฮะเรียกว่ามีปรับทุกโหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มระดับเสียงนะครับ หรือเลือกเมนูเข้าไปตั้งค่าต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็มีรีโมทมาให้เรียกว่าปรับได้ง่ายดายด้วยนะครับ และที่ชอบมากๆกับ Primare I สิบห้า Prisma Mark ทู ตัวนี้นั่นคือความเสถียรครับ ปกติเราเล่นเพลงจาก Streamer นะครับ Stream Music Network ออนไลน์นะครับ มักจะบางทีอาจจะมีสะดุด นะครับ หรือว่ามีรวนมีเด้งออกจากโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ย แต่เท่าที่ผมได้ทดสอบมากว่าเดือนกว่าๆแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ต้องบอกว่า นิ่งและเสถียรต่อติดเชื่อมง่ายและไม่เด้ง ผมถึงว่าไงถ้ามันเป็นเครื่องเล่นแบบเนี้ยมันจะค่อนข้างเสถียรกว่าเครื่องเล่นในอาจจะใน เอเชียหรือในจีนหลาย ๆ ตัวนะ ตัวนี้ค่อนข้างจะเสถียรมาก ๆ ครับ นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีภาคที่ Input เข้ามาด้วยนะครับ จะเป็น RCA นะครับช่องต่อ ตัวอย่างเช่นท่านมีซอสข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือจะเป็น ซี ดี Player ก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็น Amplifier ได้ด้วย เพราะนี่คือ Network Player Integrated Amplifier คือมันรวมในตัวเดียวนะครับ แต่ต้องบอกว่าเสน่ห์ของเขานั้นคือความเสถียรนะครับผม และก็ความสงัดของเสียงนะครับ เรียกว่าตัวนี้สามารถให้คุณภาพเสียงรายละเอียดที่แยกแยะชิ้นดนตรีได้ดีนะครับผม โดยชื่อเสียงของ Primare เขาเลยนะครับ ในส่วนของกำลังขับนะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้เป็น Amp Class D นะครับ อยู่ที่ หกสิบ วัตต์ที่ แปด โอห์มครับ และก็ หนึ่งร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มครับ ต้องบอกว่าขับสบายๆนะครับสำหรับลำโพงตั้งพื้นครับ และนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ AUDIONICE นะครับอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสคุณภาพเสียงดีๆ All in one ในแบบ Minimal นะครับ เรียบเรียบง่ายๆนะครับ แต่ลงตัวครับน่านี่คือ Primare I สิบห้า Prisma Mark ทู นะครับ ไม่บอกไม่ได้ครับสำหรับราคาค่าตัวของเขานะครับ ตอนนี้ก็ต้องถือว่ามีราคาโปรโมชั่นนะฮะกับทางร้าน AUDIONICE Center รามอินทราที่นี่นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็เสนอราคานะครับ ตอนนี้นะฮะล่าสุดนะฮะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ ต้องถือว่าเป็น All in one หลักหมื่นที่คุ้มค่า วันนี้ทิ้งท้ายนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถโทรมาปรึกษาทดสอบฟังได้ที่ AUDIONICE แน่นอนนะครับ ก็ผมจะทดสอบกับลำโพงข้างๆของผมนี้เลยนะครับ เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนั่นเอง นั่นคือ Levival นะครับ รุ่น Spin สาม ครับ ตัวนี้เป็น Bookshelf นะครับ ราคาไม่ถึง ห้าหมื่น ผมเชื่อว่ามีความ matching กันสูงและคุณภาพนี่แนวยุโรปไปในทางเดียวกันนะครับ ลองมาฟังนะครับสัก สอง เพลงทิ้งท้ายนะครับ เพื่อให้คุณได้สัมผัสเสียงเป็นไอเดียนะครับ กับ Primare I สิบห้า Prisma Mark ทู ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับนะฮะเล่นง่ายๆแบบนี้นะครับ เสถียรเสถียรนะครับ บลูทูธก็ได้นะครับ เล่นได้ทุกแอปพลิเคชัน Tidal Qobuz Spotify เพลงไทยอย่างเงี้ยเขาก็รองรับหมด ฝากไว้ด้วยครับกับ Primare I15 ครับ ตัวนี้ราคา เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย คิดว่าเสียงที่ได้นั้นคุ้มค่าครับ การเลือกเครื่องเสียงไม่ได้เลือกแค่ราคาอย่างเดียวครับ แต่เสียงด้วยครับ ต้องใช่นะครับผมชัดเจนตัวโน้ตบรรยากาศ พลังขับ matching กับลำโพงที่ท่านมี อย่างวันนี้ผมจับ matching กับ Revival Sprint สาม ลองไปฟังทิ้งท้าย สอง เพลงครับ วันนี้ผม แอดดี้ AUDIONICE ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความรักความสุขอยู่กับครอบครัวกับเครื่องเสียงดีๆนะครับ ไปกับเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ AUDIONICE นะครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
放雪落天际，令人歌处情。自古红颜多苦情，泪落西菩提。
Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.